สวัสดีครับผมน็อต Supremo จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแท้ง 300 คันนี้จัดชุดใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรกันบ้าง
แท้ง 300 คันนี้ก็มีติดฟิล์มกรองแสงของ STEK Next เป็นเทคโนโลยีกราฟีนนะครับ เวลาเราเจอแสงบางมุมที่มันย้อนกันเนี่ย มันจะไม่เป็นหมอกขาว แล้วก็มี wrap หลังคาดำด้านเกรด PET แล้วก็เคลือบ Reborn เดี๋ยวเรามาดูว่าเสร็จทุกขั้นตอนแล้วเนี่ย รถคันนี้จะออกมาสวยหล่อขนาดไหน มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ ติดฟิล์มกรองแสง STEK Next ติดเนียนเนี้ยบปลอดฝุ่นแน่นอนครับ เพราะเราติดอยู่ในห้องกระจกปลอดฝุ่นครับ พอติดฟิล์มกรองแสงเสร็จเรามาเริ่ม wrap หลังคาดำด้านกันก่อนเลยนะครับ หลังคานี้เริ่มชิ้นแรกเลยครับ ตอนนี้เราก็ติดมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ประตูหน้าด้านขวา เดี๋ยวติดชิ้นนี้เสร็จเราก็จะนำรถไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปขัดปรับสภาพผิวสีก่อนจะเคลือบ Reborn นี่ก็เป็นขั้นตอนของการขัดปรับสภาพผิวสีก่อนที่เราจะนำรถไปเคลือบนะครับ ก็เราต้องขัดสีให้สวยเนียนเนี้ยบที่สุด น้ำยาเคลือบจะดีแค่ไหนพื้นฐานก็ต้องมาจากการขัดสีเตรียมผิวให้ดีที่สุดก่อนนะครับ นี่ก็เป็นน้ำยาเคลือบของเรานะครับ จะเป็น Reborn Borophene โบโลฟีนเนี่ยจะแตกต่างจากน้ำยาเคลือบทั่วไปคือน้ำยามันไม่แข็งเหมือนเซรามิก แต่จะนิ่มสามารถให้ตัวบิดงอได้เหมือนฟิล์มใสกันรอย สามารถลดการเกิดรอยขีดข่วนเบาๆได้นะครับ แล้วก็ต่อต้านมลภาวะจากคราบโคลนได้เป็นอย่างดี ต่อต้านคราบฝังแน่นได้ดีมากเช่นกัน เช่นคราบขี้นกยางไม้ แล้วก็เม็ดน้ำเนี่ยจะยกตัวสูงถึง 120 องศาต่างจากเคลือบแก้วธรรมดา และจุดประเด็นหลักๆสำคัญเลยก็คืออายุการใช้งานยาวๆเลยครับ 8 ปี และที่สำคัญสุดๆ มีแค่ที่ Supremo ที่เดียวในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขั้นตอนการลงน้ำยา Reborn ของเรานะครับ ก็จะเทน้ำยาลงบนอุปกรณ์ แล้วก็ทาให้ทั่วที่สีรถ แล้วก็รอน้ำยาเซ็ตตัว รถเราก็จะสวยใสเงาลื่นนะครับ น้ำยาตัวนี้มีคุณสมบัติที่สามารถลงบนฟิล์มใสกันรอยหรือสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็น TPU หรือ PET ก็สามารถลงได้นะครับ อย่างสติกเกอร์ดำด้านเนี่ยลงไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้เงา แต่จะทำให้มันดูด้านแบบดำขึ้นอิ่มขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูตามคลิปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูแท้ง 300 คันนี้หลังจากที่ติดฟิล์มกรองแสง STEK Wrap หลังคาดำด้านครึ่งคัน แล้วก็เคลือบ Reborn ว่าทำออกมาแล้วจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
ในส่วนของสติกเกอร์ดำด้านตามขอบตามมุมเราพับเราหุ้มเก็บขอบให้เนียนเนียบนะครับ สังเกตดูจะเหมือนรถที่ออกมาจากโรงงานเลยครับ เหมือนสีจริง เหมือนพ่นสีจริงๆเลยครับ เพราะฉะนั้นจะดูไม่รู้เลยว่ารถคันนี้มีการติดสติกเกอร์ไว้ เพราะว่าเรา พับขอบเก็บมุมให้เรียบร้อยสวยแน่นอนครับ
ลูกค้าท่านไหนสนใจอยาก wrap หลังคา ดำด้านหรือว่า wrap ครึ่งคันดำด้านแบบแท้ง300คันนี้หรือว่าจะเป็นเคลือบ Reborn ติดฟิล์มกรองแสง สวยๆแบบแท้งคันนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ LINE แอดเอาไว้ให้ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ